กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับของรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองครับตอนนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณและคุณเอกจตุพรสุวรรณรัตน์นะครับเมื่อกี้นี้เราได้ฟัง ข้อความข้อมูลนะครับจากบรรดาผู้คนในแวดวงการเมืองนะครับจากท่านอดีตไม่ได้อดีตแต่ต้องยังเป็นอยู่นะครับท่านประธานวุฒิสภาในกรณีที่มีเรื่องมีราวที่โดนปปชชี้มูลเนี่ยนะครับคราวนี้นะครับเรามามองในเรื่องมุมมองประชาชนบ้างนะครับว่า
ครับ
ประชาชนคิดอย่างไรนะครับกับบรรดาเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งการที่บอกว่าเลือกตั้งนั้นเป็นโมฆะวันนี้เราก็ได้รับโชคดีนะครับที่บรรดาคนที่ไปเลือกตั้งแล้วก็มีข่าวมีข่าวกันมาในอดีตทั้งสองท่านวันนี้มากับเราด้วยนะครับนั่นก็คือคุณสุวินันท์ชัยปราโมทและคุณกิตติเอกแสงกุลครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะคุณสุวินันท์ก่อนนะฮะคุณสุวินันท์นี่ เคยปีนรั้วเขตอะไรนะสวนหลวง
สวนหลวง
สวนหลวงใช่ค่ะ
อ่าปีนมาแล้วเพื่อไปเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
และวันนี้ การเลือกตั้งเป็นโมฆะไปแล้ว
อืม
แสดงว่าเรี่ยวแรงที่เราทำไปทั้งหมดเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่า เสียความรู้สึกอะค่ะ
ในความรู้สึก
ครับ
เสียความรู้สึกอย่างอย่างมาก
ครับ
ที่ว่าทำไมถึงจะต้องมาโมฆะ
ครับ
ค่ะเสียงของประชาชนตั้งยี่สิบกว่าล้านเสียงเนี่ยค่ะ
ครับเสียงของคุณสุวินันท์ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ถูกต้องค่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็อุตส่าห์ปีนรั้วเข้าไปพยายามที่จะไปเลือกตั้งเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วตอนนี้สิทธิ์ของเราที่ใช้ไป เขาก็มองเห็นเหมือนกับไม่มีค่า
ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกเหมือนกับแบบว่าตอนตอนที่เราไปไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ที่เหตุการณ์ที่เกิดวันนั้นนะคะ
ครับ ครับ
วันนั้นนะเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับเราโดนโดนปล้นหน้าคูหาอยู่แล้วแต่
ครับ
ครับ
มันการถูกปล้นจากกลุ่มคนที่มาขัดขวางการเลือกตั้ง
ครับ
อืม
แต่เราก็ต่อสู้อะ
อืม
ครับ
ต่อสู้เพื่อที่จะไปใช้สิทธิ์ของเราได้อะ
จนเราได้ชัยชนะ
จนเราได้ชัยชนะคือเหมือนก็แบบว่าเรารักษาสิทธิ์เรา
ครับ
ครับ
ชัยชนะเราก็คือหนึ่งเสียงหนึ่งหนึ่งพลังหนึ่งสิทธิ์ของ
ครับ
อ่า
ของทุกคนที่มี ถูกปล้นแต่แล้วเราเราก็สู้ได้แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าทำไมมาโดนปล้นอีกแล้ว
โดนปล้นรอบที่สอง
รอบที่สองแต่เป็นการปล้นจากองค์กรอิสระ
ครับ
อืม
รู้สึกเหมือนกับทำไมเขาเขาไม่ไม่ไม่นึกถึงเสียงตั้งยี่สิบกว่าล้านเสียงบ้างเลย
อืม ครับ
อืม
เสียงทั้งยี่สิบกว่าล้านเสียงเป็นศูนย์ไปเลยภายในพริบตา
แสดงว่า
ใช่ค่ะเหมือนกับแบบว่าจะทำอะไรก็ได้ฉันจะเอาเสียงเนี้ยถือว่าไม่มีค่า
ครับ
ทิ้งลงถังขยะคุณจะทำอะไรก็ก็ทำได้โดยที่คุณเคยเคยถาม
ครับ
อ่า
บ้างไหมว่าคนยี่สิบล้านเสียงเนี่ยเขา
ครับ
อืม
จะรู้สึกยังไงกับ
ครับ
ครับ
ความพยายามที่เขาได้ไปเลือกตั้งทั้งทั้งที่ยี่สิบล้านเสียงเนี่ยก็คือว่าเป็นเสียงที่ที่ได้มีความพยายามที่จะไปเลือกตั้งแต่ว่าคนที่ถูกขัดขวางอีกล่ะ
ครับ ครับ
มีตั้งมีตั้งกี่ล้านเสียงอ่ะ
ครับ คุณกิติละฮะ
ใช่ไหมคะ
รู้สึกอย่างไร พอศาลวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะ โดยดูเพียงแค่เรื่องของกระบวนการการเลือกตั้งเท่านั้น
ก็ตามที่พอได้ทราบข่าวก็รู้สึกว่าเสียใจมากนะเพราะว่า
ครับ
ครับ
มีประชาชนจำนวนมากที่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงแล้วก็ ไปไปแสดงสิทธิ์เหมือนกับเราอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ เป็นห่วงว่าคำตัดสินของศาลลักษณะเนี้ยถ้าเราใช้เป็นบรรทัดฐานในอนาคตที่ว่าเกิดมีใครไปปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งสักหน่วยหนึ่งทำให้ไม่มีการเลือกตั้งขึ้นมา
อ่า ครับ
ในวันเดียวได้อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเป็นเรื่องใหญ่อะ
อืมอย่างคุณกิติเนี่ยไปเลือกตั้งล่วงหน้า
ครับ
แล้วคุณกิติใช้สิทธิ์นั้นได้หรือเปล่า
ไม่ได้ใช้สิทธิ์เพราะมันเป็นการขัดขวางสิทธิ์
อ่าเพราะอะไร
เพราะกลุ่มคนภาย
วันวันนั้นมีภาพมีภาพคุณกิติโดนบีบคออะไรแล้วกันคง
ครับ
นี่แหละฮะ
จำได้
ครับ
นี่นี่นี่คือภาพคือภาพวันนั้นวันวันที่เลือกตั้งล่วงหน้า
นะ อ่านั่นแหละอ่านี่นี่
ยี่สิบหก
ครับ
ครับ
มกราคม
อ่า
คุณกิติพยายามจะเข้าไปที่คูหา
ครับ
ครับ
ของเขตจตุจักร
ครับ
ใช่ไหมฮะ
นะโดนกระชากโดนข่วนโดนหลายอย่าง
อ่า แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นศาลเขาไม่ได้มองว่าการเลือกตั้งที่เลือกตั้งไม่ได้อะเพราะอะไรทำไมคุณกิติมองประเด็นนี้อย่างไรฮะ
คือ การที่เราคือการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะเพราะว่าถูกกลุ่มคนบางกลุ่มเข้าไปขัดขวางการเลือกตั้ง
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วผมยังงงว่าไปให้คือคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้มามาโยนความผิดว่าเป็นความผิดของรัฐบาล
อืม
อืม
ในการจัดการเลือกตั้งมันไม่ถูกเพราะว่า
ครับ
ตัวองค์กร กลางที่มาจัดการเรื่องกกตเนี่ย
ครับ
ครับ
มาดูแลการเลือกตั้งแล้ว เขาเป็นเป็นองค์กรกลางอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ตัวรัฐบาลเองแล้วตัวผู้คือการเลือกตั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่ากลุ่มคนมากัดขัดขวางน่ะ
อ่า อ่า
กลุ่มคนกลุ่มไหน
ก็กปปสนะครับ
กปปสยืนยัน
ครับ
มันแน่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ชัดเจน
อืม
นำมาโดยใครวันนั้น
ชัดเจนอยู่แล้ว อ่า อันนี้
คุณอิสระสมชัย
อ๋อครับ
ใช่ไหมที่เขาโดนหมายจับด้วยเขาโดนหมายแล้วนะเขาโดนหมายเรื่องกรณีนี้ไปแ
ตามหน้าหนังสือพิมพ์ครับ ครับ
ครับ
ต่ยังไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลย
ครับตอน
แสดงว่าเขาอาจจะอยู่เหนือกฎหมายก็ได้
ก็ตอนนี้มันลักษณะเหมือนกับว่ากฎหมายของบ้านเมืองไม่ไม่มีความหมายเลย
อืม
ครับ
กับกลุ่มคนบางคนน่ะ
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันน่าเป็นห่วงสำหรับสังคมไทยอ่ะ
ครับ
ครับ
คุณสุวินันท์ล่ะฮะมองอย่างไรที่การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้เนี่ยท่านพูดเพียงแค่ว่าเลือกตั้งไม่ได้ในวันเดียวกันใน ยี่สิบแปด เขตก็ตามหรือว่าหลายๆพื้นที่ก็ตามเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้แต่ไม่ได้ดูลึกลงไปว่าเหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงจัดการเลือกตั้งไม่ได้
ก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนก็คงเห็นด้วยตาเปล่าแล้ว
ครับ
อืม
ว่าสาเหตุมันอยู่ที่ตรงไหนแต่คณะกรรมการจัดการการเลือกตั้งทุกคนก็เห็นก็ต้องบอกด้วยเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณคุณทำได้แค่นี้เหรอ
อืม
อืม
ถูกไหมคะความจริงทุกคนก็รู้อยู่อ่ะ
ครับ
ครับ
เขาคณะกรรมการจัดการการเลือกตั้งไม่ใช่คณะกรรมการกีดกันการเลือกตั้ง
อืม
อืม
ถูกไหมคะแต่อันนี้ชัดเจนมากเลยคืออะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่ทำให้เลือกตั้งไม่ได้นั่นนะวิ่งวิ่งวิ่งเข้าหาเลย
ครับ ครับ
งั้นถึงบอกว่า มันก็รับไม่ได้ค่ะกับกับกับเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะ
อ่า ครับเพราะดูเหมือนว่าคนที่ขัดขวางการเลือกตั้งก็ก็ไม่ได้ถูกพูดถึงหรือว่าถูกไปดำเนิน
ถูกต้อง
อืม
คดีต่อหรือว่าศาลจะมีคำสั่งใดๆต่อ
ใช่ค่ะก็
เรารู้สึกยังไงฮะตรงนี้
กลายเป็นว่าคนผิดกับไม่มีใครไปจัดการแต่
อ่า
ยี่สิบล้านเสียงเสียงของคนบริสุทธิ์เสียงของประชาธิปไตย
ครับ
ครับ
กลับถูกให้เป็นโมฆะและถามหน่อยเถอะว่าอย่างเงี้ยมันจะหาความยุติธรรมอะไรได้
อืม
ถูกไหมคะแล้วแล้วคนไทยอ่ะจะพึ่งจะพึ่งใครได้ยังคิดว่าประเทศไทยตอนนี้มันมันมันไม่ใช่แค่แค่หยุดอยู่กับที่
ครับ
มันถอยหลังไปแล้วเพราะนั้นรู้สึกมันก็แบบเราไม่มั่นใจว่าประเทศนี้ปกครองโดยระบบอะไรจริงๆอย่างที่บอกรู้สึกเหมือนก็แบบว่าอายอ่ะอายอายต่างชาติมากเลยอ่ะ
อืม ครับ
ว่าไม่รู้ประเทศนี้จะมีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปทำไม
อืมเป็นเป็นที่ระลึกถึงไหม
โอ้
ระลึกถึงแล้วคะ
ระลึกถึงว่าเคยมี
มันเป็นที่ระทึกก่อนนะคะแล้วก็เป็นที่ระลึกแล้วตอนนี้ค่ะ
ที่ระทึก อ่า
ค่ะ
<laughs> ครับ
นะและคุณศรีวัฒน์สุวินันท์คิดยังไงวะเอ๊ะแล้วตอนนี้คนที่ต่อต้านการเลือกตั้งเขาก็บอกว่า เลือกตั้งใหม่เขาก็จะต่อต้านมากกว่าเดิมอีก
อืม
ก็นี่ค่ะถึงบอกว่ามันเป็นมันมันเป็นตัวอย่างไปแล้วอะ
ครับ
ครับ
ว่าเลือกตั้งคนขัดขวางกับไม่ผิด
ครับ
คณะกรรมการจัดการการเลือกตั้งก็ไม่พยายามจะให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ครับ
คืออยากจะบอกว่าคนไทยทุกคนคุณอย่าคิดว่าเขาโง่
อืม
มีตาดูมีหูฟังมีสมองคิดเขามองออกพวกคุณทำอะไรอยู่แต่บังเอิญว่าไม่มีไมค์ไปจ่อปากคนทุกคนนั่นเองประชาชนเพราะ
ครับ ครับ
อืม
นั้นเขาก็เลยไม่สามารถพูดได้
ครับ
เขาก็มีวิธีวิธีเดียวก็คือเขาแสดงออกจากการไปเลือกตั้งนั่นแหละ
ครับ
ถูกไหมคะแต่กลับมาเจอการคำวินิจฉัยตัดสินเป็นแบบนี้
ครับ
ครับ
อยากจะบอกว่าในสิ่งที่ที่พวกคุณทำนะคะ ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่รู้
ครับ
นะคะอยากให้เห็นหัวประชาชนบ้างอยากให้เคารพเสียงเราบ้างเพราะว่าทำอย่างนี้มันเหมือนกับการไม่เห็นค่าของของคน
อืม
ครับ
ครับ
นะคะในเมื่อค่าของคนไม่เท่ากันอย่างเงี้ยนะคะยังคิดว่าประเทศมันก็ไม่มีทางที่จะสงบสุขไปได้แล้วการเลือกตั้งครั้งต่อไปคิดเหรอว่ามันจะราบรื่น
อืมครับ
ขัดขวางได้ก็ไม่ผิดไม่มีใครไปจับทำอะไรก็ได้
ครับ อืม
ถูกไหมคะครั้งต่อไป ก็ขัดขวางอีกหรือถ้าเกิดว่าคิดว่าครั้งต่อไปมันสำเร็จไปได้เออเกิดน่าจะสำเร็จได้แต่เกิดมีกลุ่มคนกลุ่มใหม่ขึ้นมาล่ะ
ครับ
อ่า
อ่า
ที่จะไปขัดที่จะไปขัดขวางนะ
ครับ
คุณก็ต้องตัดสินแบบเดียวกัน
อืม
อืม
ถูกไหมคะ
คราวนี้ยุ่งกันใหญ่ไม่ไม่จะเสร็จ
สรุปยุ่งกันใหญ่ ขัดกลายเป็นว่าเลือกตั้งครั้งหนึ่งขอโทษจะต้องกว่าจะได้รัฐบาลหนึ่งชุดมาขอโทษต้องเลือกตั้งกี่ครั้งคะ
ครับ
ครับ
ครับครับ
กว่าที่จะยุติได้
ครับคุณกิติมองว่าตอนนี้หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงยังเท่ากันไหมฮะ
คือที่ผ่านมาสังคมไทยชนชั้นนะมันมีแค่คือประชาชนธรรมดาก็เป็นชั้นไพร่ถูกไหมครับ
ครับ
กับข้าราชการแล้วก็
ครับ
กษัตริย์
อ่า
ครับ
คือสังคมประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนมีความเท่าเทียมกัน
ครับ
นั้นแล้วผมมองว่า ประชาชนคนไทยทุกๆจังหวัดมีสัตว์และสิทธิ์เท่ากัน
อืม
เรา ผมอยากว่าให้ประชาชนคนไทยทั้งหมดอะร่วมกันรักษาระบอบประชาธิปไตยอันนี้เอาไว้ครับ
อืมอืมอืมแต่ตอนนี้ตอนนี้เหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นการเลือกตั้งเป็นโมฆะยี่สิบล้านเสียงก็กลายเป็นเรื่องที่สูญเปล่า
ครับ
ยังคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันไหมครับ
ผมคิดว่าเรา กำลัง เปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคใหม่ของประชาธิปไตยเรามีเรามีโอกาสที่ได้ปรับปรุงอ่ะ
ครับ
คือที่ผ่านมาเราเราอยู่ในใต้การปกครองของรัฐบาลทหารที่มาจากการทำรัฐประหารน่ะ
อืม
ครับ
อืม
คือความยุติธรรมมันไม่มีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
แล้วศาลก็ไม่บอกว่ามันการกระทำคุณปฏิวัตินี่มันผิดกฎหมาย มันไม่มีแล้วตัวศาลเหล่านี้เขาก็อยู่ภายใต้ระบบอย่างนี้มานานอ่ะ
อืม
ครับ
คือเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เรารู้ว่ามันพึ่งเขาไม่ได้อ่ะเพราะเขาก็ไม่เคยให้ความยุติธรรมมาตั้งนานแล้วนะ
อืม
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 ครับเอางี้
คือ
คุณกิติคิดว่าแบบเนี้ยประชาชนรู้มาก่อนไหมการจะโมฆะไม่โมฆะเนี่ย คาดเดาได้ก่อนไหมว่าเขาจะทำอย่างนี้
คือจริงๆครับ
มันเหมือนละครน้ำเน่าไหม อืม
คือมันเหนือความคาดหมายว่าคือเหมือนกับว่าปิดทางไปเลย
คือคือจริงๆเราก็พอสังหรณ์ได้ว่า
ให้จบเลย
เราแบบถ้าแบบน้ำเน่าก็ต้องทำแบบเนี้ย เขาก็ทำจริงๆตามที่เราคิด
คือผมมองว่ามันเป็น ให้ประชาชนได้เห็นว่าอาองค์กรสถาบันศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการปรับปรุงแล้วก็
อืม
ถ่วงดุลที่ดีอ่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมาดูเลยว่า ผู้พิพากษาตัดตัดสินได้ถูกไหมทำได้ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ครับครับ
ครับคุณกิติเรียนทางด้านวิศวะมา
ครับ
วิศวะเนี่ยก็สอนคนมีเหตุมีผลมีอินพุตชัดเจนเอาพุตชัดเจน
ครับ ครับ
ถ้ากระบวนการเป็นอย่างนี้ก็ชัดเจน
ครับ ครับ
แล้วในกรณีอย่างนี้มันมันชัดเจนไหม อินพุตแบบนึงสามารถมีเอาพุตได้หลายแบบอันนี้มันมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ป่ะ
คือดูเหมือนว่า เขาจะตีความเข้าข้างตัวเองไปหน่อยอ่ะแต่ทีนี้ว่าโอเคถ้าเขาตัดสินใจอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วมันจะตัวผมเองก็มีคำถามว่าแล้วถ้าต่อไปมีใครหรือจังหวัดหนึ่งอ่ะ
ครับ
ครับ
เขาไปปิดล้อมแล้วให้จังหวัดนั้นเลือกตั้งไม่ได้ขึ้นมาน่ะ
อ่า
ครับ
แล้วจะทำให้การ เลือกตั้งของเจ็ดสิบกว่าจังหวัดที่เหลือมันโมฆะด้วยหรือเปล่าถ้าเขาเอามาตรฐานเดียวกันก็คือจบเลย
อ่า ครับ
ต่อไปใครไปปิดตั้งปิดปิดกั้นหน่วยหนึ่งก็
ครับ
ต่อไปใครจะมีคนสักหยิบมือนึง
ก็ได้แล้ว ครับ
อ่า
อาจจะสักสองพันคนว่างั้นนะสองพันคนก็น่าไม่น่าหายาก
ใช่ใช่
ก็ปิดสักจังหวัดหนึ่งได้
ใช่
ครับ
แล้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ใช่บรรทัดฐานศาลคำสั่งนี้มันจะทำให้อนาคตมันจะมี
ล้มทั้งประเทศ
อ่าครับ
ปัญหา
ครับแล้วคุณ
แต่ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าคำสั่งศาลท่านก็ยังไม่ปิดทางนะก็ก็ก็ฟังอีกมุมมองหนึ่งท่านยังบอกว่าอยากให้เดินหน้าจากการเลือกตั้งใหม่โดยการเริ่มต้นใหม่ส่วนตัวคุณสุวินันท์เชื่อว่าการเลือกตั้งใหม่จะเกิดขึ้นไหมฮะ
อืมก่อนที่จะเลือกตั้งใหม่นะคะเลือกตั้งสสสเพื่อจัดตั้งรัฐบาลอ่ะ
ครับ สว
ครับ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าสส
อ่าส
ในอนาคต
ใน
สครั้งใหม่
ใช่ฮะ
ในอนาคตครั้งใหม่
ครับ
ดิฉันว่าเลือกตั้งกกตก่อนดีไหม
โอ้
อืม
ค่ะเพราะว่าคณะกรรมการจัดการการเลือกตั้ง ยังไม่ปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ให้เต็มกำลังเลย
ครับ อืม
อืม
และในขณะเดียวกันเนี่ยทุกคนก็มีเอ่อ สมองมีตาดูก็รู้ได้ว่าอันนี้คือคณะกรรมการอะไรกันแน่
อืม
อืม
ค่ะ
คือคุณสุวินันท์ไม่ไม่เชื่อมั่นในคณะกรรมการชุดนี้แล้ว
ไม่เชื่อเลยค่ะไม่เชื่อเลยค่ะไม่ใช่ฉันคนเดียวหรอกค่ะก็อีกหลายคนนะคะคืออย่างที่บอกคือว่าปัญหามี
ทำไมฮะ ครับ
ไม่แก้ปัญหาแต่ตรงไหนที่มีปัญหากลับวิ่งเข้าไปหาปัญหาเพื่อที่จะให้ดูว่ามันมีอุปสรรค อย่างมาก
อืม
จะได้ ไม่ต้องมีการการเลือกตั้ง
อืมอันนี้ก็เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนนะ
ยังพูดได้ ค่ะอันนี้ประชาชนยังก็
อืมอืม
ประชาชนคิดคิดได้เหมือนกันอืม
มีสิทธิ์ที่จะที่จะรู้สึก ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ก็ เท่าที่เราดูก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
นะคะ
ครับ
คืออย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ไปเป็นคณะกรรมการของเขาแต่ว่าทุกคนเนี่ยเขาก็มองออกว่าจริงๆปัญหามันคืออะไรและการแก้ปัญหามันคืออะไรแก้ได้แบบไหนยังไงบ้างจริงๆแล้วอย่างคณะกรรมการชุดนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาเนี่ยเออระดมกำลังเองโดยที่ไม่ได้มีมีหน่วยงาน support
ครับ
มันมีแม้กระทั่งมีการเอ่อให้ข้อเสนอแนะในการที่จะเอ่อย้ายไปตรงนู้นตรงนี้เพื่อจะให้มันราบรื่นใน
อืม
ครับ
สถานที่ แต่ก็ไม่เห็นทำเลยอะรู้สึกฉันอย่างรู้สึกผมก็แบบว่าอะไรที่มันเข้าไปเจอปัญหาแหมวิ่งเข้าไปเลยนะ
อื
อืม
ตรงนี้มัน
มครับ
ค่ะมันก็ไม่ถูก
เขาอาจจะพยายามทำอยู่ก็ได้แต่มันช้าไปหน่อย
อ่า
อย่างเช่นตอนนี้มีการให้สมัครโดยใช้ไปรษณีย์ได้นะเขาออกกฎ
พยายาม
อ่า
กฎระเบียบใหม่มา
ครับ
แต่มันก็ช้าไปแล้วคือไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยล้มไปเรียบร้อยเลย
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าตอนที่ที่ปัญหามันเกิดตอนนั้นคือต้องเข้าไปแก้ปัญหาแต่แต่แต่ไม่ทำ
นะ ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ยังไงล่ะคะให้เป็นโมฆะไปแล้วแล้วจะมาทำล็อตกับกับครั้งหน้าเหรอคะ
ครับ
อืม
อืม
แล้วคุณคิดเหรอว่า
ครั้งหน้าเดี๋ยวปัญหาใหม่มาอีก
แค่ว่าปัญหาใหม่มาอีกเกิดมีกลุ่มใหม่มาอีก
อ่า
ครับ
และไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินอะไรออกมาอีกเพื่อที่จะมาแบบ backlog อะไรกันตรงนี้อีกแล้วถามหน่อยเถอะว่า ประชาชนเขาเขาจะจะเชื่อมั่นไหมกับคณะกรรมการจัดการการเลือกตั้งเพราะอย่างที่บอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันอยู่ในภาคสนามต้องมีกรรมการ
ครับ อ่า
แต่ถ้าเกิดกรรมการไม่รักษาหน้าที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
มันก็เละอะค่ะ
ครับ
มันก็ออกเป็นรูปนี้ค่ะแต่ต้องถามกรรมการว่าจริงๆแล้วคุณสามารถทำได้
ครับ อ่า
แต่มันอยู่ที่ใจคุณอะคุณคิดอะไรอยู่ไม่ใช่คนเขาไม่รู้
ครับ ครับอย่างนี้ส่วนตัวเชื่อไหมครับว่าการเลือกตั้งในอนาคตจะเกิดขึ้น
เชื่อว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าถามว่าก็คงจะมี กลุ่มพรรคที่ที่อาจจะยังไม่ไม่ได้เข้ามาอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
ดิฉันก็คิดว่าเขาก็คงอยากจะเข้ามาลงภาคสนามด้วยนั่นแหละ
อืมอืม
ครับ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วเพียงแต่แบบว่ามันอาจจะมีการเอ่อเอ่อตั้งจุดมุ่งหมายอะไรไว้หรือเปล่าซึ่งมา
มีมีเล่นตัวนิดหน่อย
เล่นตัวอะไรเงี้ยหรือว่ามาเจอมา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 
อ่ามีนิดหน่อย
เพราะว่า
ตั้งจุดมุ่งหมายอะไรไว้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเมื่อวานนี้ท่านประธานกกตคุณสุภชัยก็บอกว่าถ้าอยากจะจัดการเลือกตั้งจริงเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะสามเดือนเพื่อรอให้สถานการณ์บ้านเมืองสงบคุณสุวินันท์มองว่ามันควรจะเดินหน้าต่อไปเลยไหมฮะหรือว่า จะต้องรอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาเลือกตั้งกัน
คือที่บอกว่าสามเดือนนี้ก็อยากจะถามแต่คิดว่าคำตอบคงไม่ได้คำตอบที่แท้จริงหรอก
อืม
ถามว่ารออะไร
อืม
แต่ต้องตอบจากใจจริงนะคะว่ารออะไร
เขาบอกว่าให้บ้านเมืองสงบสุขก่อน
สงบสุขเหรอคะ
ครับ
และที่ไม่สงบสุขเพราะอะไรเพราะใครเหรอคะทำไมไม่ไม่ไปจัดการตรงนั้นน่ะปัญหามันก็เห็นอยู่อ่ะ
ครับ
คือรู้สึกเหมือนกับแบบว่าคุณกำลังทำอะไรกันผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรือคนที่คิดว่ามีอำนาจสูงสุดเนี่ยอยากให้เห็นประชาชนบ้างอย่ากดขี่ข่มเหงกันเกินไปเพราะ
อืม
ครับ
เมื่อนั้นมันจะเกิดการลุกฮือ
ครับ
และอย่างที่บอกการเลือกตั้งคราวนี้แล้วแล้วโยนเสียงประชาชนยี่สิบล้านเสียง
ครับ
ลงถังขยะไปมันเหมือนกับเหยียบย่ำหัวใจคนรักประชาธิปไตยมันทำให้เกิดความฮึกเหิมแล้วก็ลุกฮือขึ้นมาเมื่อนั้นองค์กรอิสระต่างๆคุณไม่ได้รับความเชื่อถืออีกต่อไปแล้ว
ครับคุณกิติละฮะมองประเด็นนี้อย่างไรฮะ
ผมคิดว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เนี่ยถ้าประชาชนคนไทยทั้งหมดเนี่ยเห็น ตระหนักในสิทธิ์และเสียงและสิทธิของตัวเองอ่ะ ผมคิดว่าประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเหมือนเดิมเพราะว่าทุกคนตระหนักในสิทธิของตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วก็ ส่วนร่วมในการปกครองของประเทศครับ
ครับยังเชื่อไหมครับว่าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเพราะว่าหลายคนก็มองว่าฝากฝั่งกปปสบอกว่าจะขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้มีการเลือกตั้งยิ่งจัดก็ยิ่งขัดขวางหนัก ส่วนตัวเชื่อไหมครับว่าจะมี
ผมเชื่อเต็มร้อยครับว่าต้องมีแน่นอนนะครับแล้วจริงๆแล้วคนที่ฝืนความจริงของโลกไปทางที่จะ
อืม
อยู่ได้นานนะครับ
ความจริงของโลกคืออะไร
คือ เราจะโกหกได้ไม่นานหรอกคือความจริงก็เป็นความจริงอ่ะ
ครับ
ครับ
อืม
คือจะไปจะไปบอกว่าระบบการปกครองนี้ไม่ดีแล้วแล้วใช้ไม่ได้
ครับ
แล้วการปกครองของเขาคืออะไรก็ไม่ทราบอย่างเงี้ย
อ่
อืม
มันไม่มีสิวได้แล้ว
า
ยี่สิบล้านเสียงที่ออกมาก็ก็ชัดเจนแล้วว่าอีกตั้งยี่สิบล้านคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาเลยนะ
ครับ ครับ คุณสุวินันท์นะครับ ยังเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยแบบของประเทศไทยที่เป็นอยู่ณวันนี้ไหมว่าเราจะไปอย่างเนี้ย เราจะไม่ไปวิธีการอื่น วิธีสภาประชาชนวิธีเอาคนมาเป็นสมาชิกสภาโดยไม่ต้องมีการเลือกตั้งจะเอาอย่างนั้นไหม
คือถ้าตราบใดที่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะคะยังปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยซึ่งทั่วโลกเขาก็รับรู้กันอย่างนี้นะ
ครับ
อืม
ยังไงมันก็หนีการเลือกตั้งไปไม่พ้น
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าจะมาปฏิรูป
อืม
อย่างที่คำสวยหรูที่ที่ที่บอกมา
ครับ
ก็ดีนะคะคำว่าปฏิรูปเป็นคำที่มีความหมายที่ดีแต่ปฏิรูปโดยใคร
ครับ
อืม
และปฏิรูปด้วยกระบวนการอะไรมันก็หนีไม่พ้นการเลือกตั้ง
ครับ
อืม
เรียนเห็นด้วยกับการปฏิรูป
ครับ
ไม่เป็นปฏิรูปเอ่อทั้งเรื่องของระบบการปกครองปฏิรูปองค์กรอิสระ
ครับ
นะคะใช้คำปฏิอย่างที่คุณสารพัดอยากปฏิรูปแต่ขอให้อยู่ในกระบวนการการเลือกตั้งได้ไหมคะ
ครับ
อืม
ให้มีการเลือกตั้งแบบประชาชนเลือกเข้าไป
ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ว่าใครก็ไม่รู้
ใช่ค่ะแล้วมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ครับ ครับแล้วเขาบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้เรื่องไง
อืม
ก็นี่ไงของประชาชนว่าโง่เนี่ย
ครับ
นะคะแล้วคุณ จะเป็นยังไงคุณก็ดูประชาชนคือขึ้นแบบนี้คุณมองประชาชนโง่ไง
ครับ อืม
อืมอืม
ซึ่งมัน
จริงๆแล้วประชาชนโง่ไหม
โอ้โหถ้าเขาโง่ก็คงไม่ลุกฮือออกมาแสดงพลังกันขนาดนี้หรอกค่ะเพราะว่าเราถูกกดขี่กันมากแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับแล้วคุณกิติล่ะครับคิดว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยพร้อมที่จะรับประชาธิปไตยอย่างเต็มใบกันสักทีไหมครับ
ผมคิดว่า เราที่ผ่านมาตั้งแต่ รัชกาลที่ห้ามาเนี่ย
ครับ
คือชนชั้นปกครองก็เข้าใจว่าประชาชนคนไทยทั่วไปนะไม่มีความพร้อมที่จะมีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย
ครับ
ที่ผ่านมาผมว่าเป็นร้อยปีแล้วแล้วจริงๆวันนี้ เราก็เห็นแล้วว่าประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขามีความพร้อมและมีความคิดแล้วก็เคารพในกฎหมายมากกว่าคนกรุงเทพเองซะอีก
ครับ
ครับ
อืม
นั่นแสดงว่าคนคนไทยเราเนี่ยพร้อมแต่มีคนบางกลุ่มหวงอำนาจไว้ว่างั้นเถอะ
คือมัน คือเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นมันเกิดแค่กรุงเทพเองแล้วจริงๆคนกรุงเทพเป็นคนมีการศึกษานะ
ครับ อืม
กลายเป็นว่าคนมีการศึกษา มีเรื่องวุ่นวายแล้วก็ไม่เคารพกฎหมายซะเองอ่ะ
อืม
ครับครับ
คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในเมืองไทยทั้งนั้นกลายเป็นว่าคนต่างจังหวัดเขาเข้าใจในประชาเข้าใจในสิทธิของเขา
ครับ ครับ
แล้วก็เคารพกฎหมายมากกว่าคนกรุงเทพอีก
อืม
ครับครับแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ทางการเมืองณตอนนี้นักเลือกตั้งอย่างคุณชูวิทย์เมื่อวานนี้เราเราคุยกับท่านนะฮะท่านก็บอกว่าถ้าเกิดจะทำอะไรต่อไปเนี่ยคงต้องดูกปปสต้องดูพรรคประชาธิปัตย์การจะลงเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งคงต้องรอรอดูว่าประชาธิปัตย์จะลงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดลงแล้วประชาธิปัตย์ไม่ลงก็อาจจะมีการโมฆะอีกคุณสุวินันท์มองประเด็นนี้อย่างไรฮะ
ก็อย่างที่บอกค่ะเราก็เห็นกันอยู่ว่าปัญหามันคืออะไร เพียงก็อย่างที่ยาปัญหามันคืออะไร
อืม
ตรงนี้ก็คือปัญหาปัญหาของประเทศเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ถึงบอกเราต้องจัดการที่ตรงปัญหาตรงนี้
อืม
อืม
และปัญหาตรงนี้สามารถจัดการได้องค์กรจากองค์กรอิสระที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถึงได้ใจอยากจะเน้นย้ำเรื่องของการปฏิรูปองค์กรอิสระ
ครับ
ให้มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าองค์กรอิสระมาจากการเลือกตั้งและเกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้ว
ครับ
ผู้ที่กระทำผิดหรือผู้ที่ทำให้เกิดปัญหาในบ้านเมือง
อืม
ก็จะถูกจัดการด้วยกระบวนการที่บริสุทธิ์ยุติธรรมปัญหา
ครับ
ครับ
ก็คือจบอะค่ะ
ครับ
และก็ต่อไปเนี่ยเลือกตั้งครั้งต่อไป
ค่ะ
แน่นอนทุกคนอยากให้พรรคประชาธิปัตย์ได้ลงเลือกตั้งแล้วล่ะถ้าอาการเป็นอย่างเงี้ยถ้าเขายังไม่อยากลงเราจะอ้อนวอนเขาไงดีครับว่าลงเถอะบ้านเมืองให้สงบ ขอร้องเขาได้ไหม
ขอร้องเหรอคะ
ครับ
ขนาดขนาดขอร้องจะเข้าไปเลือกตั้งยังไม่ให้เลยอะ
อันนั้นไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์อันนั้นกปปส
กปปส
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าโอเคเขาอยากจะเข้ามาเออเป็นเป็นเป็นเออเขาเรียกทางเลือกหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ในเมื่อเขาล้างไพ่ไปแล้วอะโมฆะไปแล้วถ้าจะเข้ามารอบนี้
อืม ครับ
ก็ยินดีอะค่ะ
อืม
และจะได้รู้ไปจริงๆก็ถือว่าว่าโอเคเราเราเราก็เอ่อต้องเปิดใจรับเพราะในเมื่อว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้การตัดสินเป็นแบบนี้
ครับ อืม
ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาสู่กระบวนการเลือกตั้งตามกระบวนการที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะเราก็พร้อม
ครับ อืม
ที่จะยอมที่จะเข้าไปเหนื่อยอีกครั้งหนึ่งในการเลือกตั้ง
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะเพราะยังไงประเทศชาติมันต้องเดินหน้าต่อไปอ่ะ
อืม
เราก็ไม่อยากที่จะมาสร้างเงื่อนไขหรือสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติเหมือนกับกลุ่มที่คนที่ทำแล้วไม่ผิด
ครับ
ครับ
พวกเราไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้เราเราขอร้องได้ไหมคือวิงวอนแทนประชาชนเพราะว่าสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็มีหลากหลายนะหลายต่อหลายคนเขาก็อยากให้มีการเลือกตั้งตามระบอบ
ค่ะ
หลายหลายคนก็อาจจะอยากอยากจะบอยคอตทีนี้เราก็ต้องใช้ต้องพูดยังไงให้เขาเชื่อว่าเข้ามาสู่การเลือกตั้งดี
ค่ะ เพราะว่าอย่างตอนนี้ดิฉันพูดกันตรงๆคือไม่ไม่ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
เอ่อจะเข้ามาสู่กระบวนการการเลือกตั้งได้ด้วยตัวเองได้หรือไม่ต้องได้รับการอนุมัติจากใครหรือเปล่าเรา
ครับ อืม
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 ไม่รู้ไง
ครับ
ใช่ไหมคะใครเอ่อเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด
อ่านึกว่าเขาเป็นประชาธิปไตยใช้ระบบกรรมการบริหารพรรค
ประชาธิปไตย เหรอคะอันนี้อันนี้ก็ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะเท่าที่ตาดูนี่มันไม่ใช่อะค่ะ
อ่า ครับ ครับเอาล่ะคุณกิตติเราขอร้องเขาก็แล้วกันขอร้องให้เขามาลงเลือกตั้งสังคมก็ได้สงบขึ้นดีไหม
ครับ
ผมคิดว่าคืออันนี้เป็นสิทธิของพรรคที่เขาอยากจะทำหน้าที่นี้เพื่อประชาชนหรือเปล่า
ครับ อืม
อืม
เพราะ มันขึ้นอยู่กับตัวพรรคเขาจะไปตัดสินใจครับแล้วอีกประการ
ครับ
<laughs> อยากจะความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องไป ฟังความคิดเห็นของคนที่ทำผิดกฎหมายอยู่แล้วนะ
ครับ
อืม
คือไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปใส่ใจเขาอะตั้งแต่ต้นแล้วอะ
ครับ ครับ
เพราะเราจะเห็นว่า สังคมไทยนี่ไปกันใหญ่ทั้งอาจารย์
ครับ
บางท่านที่ผมดูออกสื่อเนี่ยพร้อมที่จะฆ่าใครบางคนแล้วก็พูดออกสื่ออย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่า
แล้วไม่มีใครคิดเลยว่าตัวนักเรียนที่ไปเรียนกับเขานี่เป็นฆาตกรหรือเปล่า
อ่าอ่าครับครับ
อืม
คือตอนนี้มันกลายว่าสิ่งที่เลวร้ายคนที่ทำให้เห็นน่ะกลับว่าสังคมต้องให้ความสนใจหรือให้ใส่ใจแล้วต้องไปทำเลียนแบบหรือเปล่ามันไม่จำเป็น
ครับ เป็นสังคมที่สะกดจิตหมู่ชาวบ้าน ให้ไปเชื่อเหมือนเขา
คือมัน มันกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะ
บางคนบางคนคุยกับเรากันมาตั้งสามสี่สิบปี พอไปฟังเขาแค่สามสิบนาทีไปเชื่อเขาเลยว่าเราหาว่าเราโกหกเฉยเลยก็มีอย่างนี้เหมือนกันไม่ทราบเคยมีไหมอย่างเงี้ยทะเลาะกันเพราะว่าไปฟังเวทีมากไป
อืม
คือทุกอย่างมันคือคนการที่คนจะเชื่อมันต้องมีหลักฐาน
ครับ
แล้วก็มีเหตุผลเนี่ย
อืม
ครับ
คือตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีกลุ่มคนบางคนที่พร้อมที่จะเชื่อเหตุผลบางอย่าง
ครับครับ
ที่ บางครั้ง เราก็อาจจะ ไม่คิดว่ามันจะ ถูกต้องหรือเป็นความจริงนะ
ครับครับสุดท้ายนี้ขอถามทั้งสองท่านครับว่ายังเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยไหมฮะเริ่มที่คุณกิตติก่อนเลยฮะ
ครับ
ผมคิดว่า ผมเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยเหตุผลเพราะว่าเรา ระบอบการปกครองนี้ให้เรามีสิทธิความเท่าเทียมกันเสมอกันเท่ากันหมด
ครับ
ครับ
คือคนคุณจะอยู่จังหวัดไหนอยู่ต่างจังหวัดคุณก็มีสิทธิ์มีฐานะเท่ากับผมอ่ะ
ครับ
อืม
ไม่ว่ารวยหรือจนนั้นแล้ว ผมคิดว่าประชาชนคนไทยเนี่ยจะต้องช่วยกัน
รักษาไว้
รักษาระบอบประชาธิปไตยนี้เอาไว้
ครับ ครับคุณสุวินันท์นะฮะ
แน่นอนค่ะก็คือระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาว่าอาจจะไม่ใช่ระบอบที่ดีที่สุดแต่ก็เป็นระบอบที่เลวน้อยที่สุด
อืม
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตราบใดที่ก็ขอย้ำว่าถ้าถ้าตราบใดที่ประเทศไทยยังถูกประกาศว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยอยู่
ครับ ครับ
ยังไงก็หนีไม่พ้นการเลือกตั้งแต่ว่าอยากจะอยากจะขอร้องและอยากจะเสริมว่าการเลือกตั้งเนี่ยหรือว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยในบ้านเราเนี่ยมันต้องควบคู่ไปกับกระบวนการที่มาจากการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ครับ อืม
ครับ
โดยองค์กรที่ประกอบกันเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งด้วยเหมือนกัน
อืม
และบริสุทธิ์ยุติธรรมค่ะไม่งั้นไม่งั้นประชาธิปไตยก็เป็นประชาธิปไตยแค่แค่หัวโขน
ครับ
ครับ
แค่
อืม
อืม
นั้นเอง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเสียงสะท้อน
ชัดเจนครับ
ของประชาชนนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและก็เป็นหนึ่งบุคคลที่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแต่ตอนนี้ก็ถือว่าสิทธิ์ก็กลายเป็นโมฆะไปแล้วก็ยังไงก็หวังว่าการเลือกตั้งจะยังคงเกิดขึ้นในอนาคตนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณกิตติแล้วก็คุณสุวินันท์มากนะครับที่มาร่วมสะท้อนความเห็นสะท้อนหนึ่งเสียงของประชาชนผ่านรายการนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับครับ
นั่นคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้นะครับช่วงนี้ผมและอาจารย์วุฒิพงศ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ